สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่าน ที่ติดตามรับชมข่าวท้องถิ่นศรีสะเกษทั้งในเขตอำเภอเมืองศรีสะเกษและกันทรลักษ์ และคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ทางช่อง 45 CZ New ภาคอีสาน HD จานดาวเทียม IPM หรือจานสีส้ม ข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้พบกับดิฉัน Lakkhana Kongkaew ค่ะ ด้านผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเปิดการแข่งขันหุ่นยนต์ศรีสะเกษโรโบติก 2023 ชิงถ้วยผู้ว่าราชการจังหวัดค่ะ เมื่อเวลา 13นาฬิกา30 นาทีของวันที่ 1 กรกฎาคม 2566 ค่ะ ณ อาคารศูนย์กีฬาในร่มสิริวัณวรีกีฬาเวท มหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษนายสำรวยเกียรติกุล ผู้ว่าราชการจังหวัด เป็นประธานพิธีเปิดการแข่งขันหุ่นยนต์ศรีสะเกษโรโบติก ปี 2566 ชิงถ้วยผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษโดยมีนายรัฐวิทย์อังคสกุลเกียรติ อุปนายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัด พร้อมด้วยนายชนินคุ้มใหญ่โต ผู้อำนวยการสำนักงานกกทจังหวัด รองศาสตราจารย์ ดรประกาศิตอนุภาพแสนยากร อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัด รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติประจำวิทยาเขตศรีสะเกษรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด รองนายกเทศมนตรีเมืองศรีสะเกษรองศึกษาธิการจังหวัด ประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัด คณะกรรมการบริหารสมาคมกีฬาแห่งจังหวัด หน่วยงานและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ตลอดจนนักเรียนนักศึกษาและผู้เข้าร่วมแข่งขันร่วมในพิธีเปิดการแข่งขัน ทางนี้จังหวัดศรีสะเกษโดยสมาคมกีฬาแห่งจังหวัด ร่วมกับสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัด ได้ดำเนินการจัดการแข่งขันหุ่นยนต์ศรีสะเกษโรโบติก 2023 ชิงถ้วยผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษโดยมีโรงเรียนในระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ระดับอาชีวศึกษาและอุดมศึกษาทั่วประเทศเข้าร่วมการแข่งขัน เพื่อเป็นการส่งเสริมและสนับสนุนการพัฒนากีฬาในระดับจังหวัด ให้มีประสบการณ์ในการแข่งขัน ให้เกิดการพัฒนาศักยภาพของตนเอง เข้าสู่การแข่งขันในระดับภูมิภาค ระดับชาติ อีกทั้งส่งเสริมและสนับสนุนพัฒนาเมืองกีฬาศรีสะเกษสปอร์ตซิตี้เพื่อรองรับอุตสาหกรรมกีฬา และสร้างรายได้ให้กับจังหวัดศรีสะเกษโดยได้กำหนดจัดการแข่งขันดังกล่าวระหว่างวันที่ 1-2 กรกฎาคม ณ มหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษจากการรับสมัครผู้เข้าร่วมการแข่งขันหุ่นยนต์ศรีสะเกษโรโบติก 2023 มีนักกีฬาเจ้าหน้าที่รวมทั้งสิ้น 1,366 คน เป็นนักกีฬาเจ้าหน้าที่ซึ่งมาจากหลายจังหวัด และได้รับการสนับสนุนการจัดการแข่งขันทั้งภาครัฐและเอกชน โดยดร.สิริพงษ์อังคสกุลเกียรติ นายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดศรีสะเกษจำนวนเงิน 200,000 บาทค่ะ